ไม้สวยไม้งามบ้านนายหัวมหาชัยมาแล้วครับผมนะวันนี้ไม้สวยๆในราคาเพียงสองร้อยบาทครับนะฟอร์มใหญ่ๆกันเลยทีเดียวครับต้อนรับหน้าฝนนี้ครับผมนะฟอร์มใหญ่แบบนี้ครับจากสองร้อยเจ็ดสิบ สองร้อยเก้าสิบเราไม่ขายครับให้ไปในราคาเพียงสองร้อยบาทครับผมนะวันนี้มีอะไรบ้างเรามาดูกันครับผมนะเหมือนต้นนี้ครับที่ถือเนี่ยใบสวยมากนะฟอร์มช่อสวยมากครับอุดมสุขครับอุดมสุขต้นนี้ในราคาเพียงสองร้อยบาทครับโปรโมชั่นวันนี้ใครรับไปเอาไปได้เลยครับกับไม้ฟอร์มสวยๆพุ่มใหญ่ๆแบบนี้ครับผมนะต้นนี้อุดมสุขครับผมนะค่าขนส่งกระถางละสี่สิบบาทเท่านั้นเรามีบริการเก็บเงินปลายทางครับตามด้วยต้นนี้ครับผมนะสีสวยมากครับต้นนี้ชัยเสนครับผมชัยเสนต้นสูงๆสีสวยๆฟอร์มดีๆแบบนี้ครับนะในราคาเพียงสองร้อยบาทครับผมดูสีฮะงดงามกันเลยทีเดียวครับสำหรับชัยเสนครับผมนะอ่ะตามด้วยไม้ฟอร์มใหญ่ๆอีกสักต้นครับผมนี่ฮะต้นนี้ครับกวักทองคำครับผมนะนี่สวยมากเลยนะกวักทองคำครับในราคาเพียงสองร้อยบาทฮะนี่ใครรับก็ได้ต้นนี้ไปเลยฮะนะฟอร์มใหญ่ๆฮะกวักทองคำครับผมนะอ่ะตามมาด้วยต้นนี้ครับ สยามครับผมนะสยามฟอร์มพุ่มสวยแบบนี้ครับผมนะอ่ะนี่ใครเอาก็รับต้นนี้ไปได้เลยสยามครับพุ่มสวยๆสีสวยๆครับกำลังกัดสีเลยทีเดียวยอดเดินดีมากฮะนะของเราการันตียอดเดินดีนะฮะนะอ้าวนี่สวยๆแบบนี้เอากันไปได้เลยครับสยามครับผมแล้วตามด้วยต้นนี้ครับ มัทนาครับมัทนานี่ฮะใครไวใครได้นะพี่น้องนะกำลังจะหมดซีซั่นแล้วสำหรับมัทนาครับผมนี่ฟอร์มสวยๆแบบนี้ในราคาเพียงสองร้อยบาทครับนะเป็นฟอร์มพุ่มหลายช่อกันเลยทีเดียวครับมัทนาครับอ้าวเบอร์โทรครับผมศูนย์หกสามหกเก้าเจ็ดสี่หกหกสี่ครับคุณก็จะได้ไม้ฟอร์มพุ่มสวยๆแบบนี้ไปเชยชมกันเลยทีเดียวครับต้นนี้มัทนาครับผมนะตามด้วยต้นนี้ครับ บางกอกครับนะยิ่งกัดสียิ่งแดงครับสำหรับบางกอกนี่ตัวนี้ฟอร์มพุ่มไปลงกระถางใหญ่ๆนะครับผมให้มันสวยให้มันงามกันเลยการเปลี่ยนกระถางครับพี่น้องครับในช่วงหน้าฝนนี้ให้ใช้มะพร้าวสับนะครับผมนะมะพร้าวสับนะครับไม่ต้องผสมดินนะฮะถอด จากกระถางนี้ไปลงอีกกระถางหนึ่งครับมะพร้าวสับล้วนๆนะเพื่อน้องนั้นระบายน้ำได้ดีครับผมเพื่อหลายท่านนั้นนะครับที่จะไปไว้บางทีโดนฝนโดนอะไรนะฮะนะอ้าวนี่คุณก็จะได้ไม้คงสวยคงงามเหมือนเดิมครับผมต้นนี้บางกอกครับ ต้นนี้ท่าวาสุกีครับแหมสูงๆทั้งนั้นนะดูฮะแล้วสีสวยด้วยนะท่าวาสุกีนี่สามารถออกแดดได้นะพี่น้องนะท่าวาสุกียิ่งออกแดดสียิ่งกัดแบบนี้ครับผมนะนี่ท่าวาสุกีครับสูงมากเลยต้นนี้เกือบเจ็ดสิบเซนเลยทีเดียวครับอ้าวต้นต่อมาครับ ตามด้วยท่าช้างครับฟอร์มพุ่มสวยๆแบบนี้ครับเราทำพุ่มไว้ให้ท่านแล้วครับผมนะสำหรับท่าช้างครับต้นนี้ใครรับก็เอาไปได้เลยครับนะในราคาเพียงสองร้อยบาทเท่านั้นครับท่าช้างนะนะอ่ะต้นต่อมาครับ
รวย
รวยทันใจครับพี่น้องครับนี่รวยทันใจก็เช่นกันครับผมนะซีซั่นนี้ครับเหลือน้อยแล้วครับผมนะแต่ที่เราเอามาให้ครับฟอร์มที่สวยที่สุดไปถึงมือท่านครับดูฮะนะช่อสวยๆแบบนี้ครับผมนะใครรับก็เอาไปได้เลยครับรวยทันใจครับผมนะฟอร์มสวยแบบนี้เปลี่ยนกระถางสวยๆเพราะโคนก็ใหญ่ครับนะไซส์แม่พันธุ์กันเลยทีเดียวส่วนต้นนี้ครับงามเจริญครับผมนะงามเจริญนี่ยิ่งกัดสียิ่งแดงครับสูงได้ถึงสองเมตรกันเลยทีเดียวสำหรับงามเจริญครับนี่ยอดเดินดีแบบนี้พี่น้องไม่ต้องห่วงเลยทีเดียวครับผมนะเอาไปเปลี่ยนกระถางสวยๆครับนะแล้วก็วางให้ออกแสงสักหน่อยนะฮะนะอ้าวต้นต่อมาครับ คอมแพคครับพี่น้องโอ้โหคอมแพคเนี่ยที่จริงมันต้องสองเจ็ดนะวันนี้ให้ไปสองร้อยบาทฮะนะคอมแพคนี่เป็นไซส์แม่พันธุ์กันเลยทีเดียวครับผมมีใครรับก็เอาไปได้เลยสีสวยมากครับคอมแพคต้นนี้ฮะนะใครได้ไปคอมแพคต้นนี้ยินดีด้วยครับนะเพราะราคานี้ให้โปรโมชั่นกันเลยทีเดียวอ้าวให้ไม้แดดครับต้นนี้ชื่ออะไรนะ
เกลียวทอง
เกียวทองครับผมนะหนึ่งเก้าศูนย์ครับจัดส่งฟรีสำหรับเกียวทองต้นนี้หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทครับนะจะเป็นสีเหลืองทองแบบนี้ครับบิดเป็นเกลียวครับผมนะเกลียวทองครับหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทจัดส่งฟรีครับตามด้วยต้นนี้ครับ
ปิกัสโซ
ปิกัสโซนะฮะหรือเปลวสุริยาครับผมนะหนึ่งเก้าศูนย์จัดส่งฟรีครับปิกัสโซครับผมนะอ่ะมีใครรับก็เอาไปได้เลยครับสำหรับปิกัสโซฮะนะอ่ะแล้วต้นต่อมาครับ
ยองแบด
ยองแบแดงครับตัวนี้สามช่อเลยพี่น้องฮะให้ไปในราคาเพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนี่พิเศษเลยทีเดียวฮะนะจากสองร้อยห้าสิบนะให้ไปหนึ่งเก้าศูนย์ครับนะไม้แดงร้อยเปอร์เซ็นต์นะนะแล้ววันนี้ครับผมมีพิเศษครับ
ลืมชื่อ
นะ บอลสีฮะอะไรชมพูนะ
ชมพูอันดามัน
ชมพูอันดามันครับผมนี่ฮะสีสวยแบบนี้ครับผมนะชมพูอันดามันครับและข้างล่างครับผมนี่ลูกหลานเต็มเลยพี่น้องครับสำหรับคนที่ชอบบอลนะนะเก้าสิบเก้าบาทเก้าสิบเก้าบาทค่าส่งสี่สิบบาทเท่านั้นครับนะใครรับก็เอาไปได้เลยหรือโทรมาได้ที่เบอร์ศูนย์ หก สาม หก เก้า เจ็ด สี่ หก หก สี่นะครับคุณก็จะได้ไม้สวยๆแบบนี้แอดไลน์หานายหัวได้เลยครับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ